สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิด Lucky Block กันเลย แล้วก็จะมีแขกรับเชิญคนเดิมนะคะ คุณเอ็กซ์นั่นเองนะ อันนี้นะคะเราได้โหลด mod มาใหม่ ก็คืออย่างนี้เลย เจ๋งมากอะ mod ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย go เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อันไหนก่อน
อืม อันนี้มันจะเป็นแบบว่า
อ่า
ได้คำหนึ่งก็แปลว่า เฮ้ย
ให้ขนมปังเหรอกดด้วย อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ได้ละได้ละ
ก็มีอันนึงก็คือ
อะไรอะ ไหนวะ ไม่ได้เลย
แต่อันเนี้ยเลยน่าจะรับมั่นใจเลย
ไปดิไปลองกด เอ้ยเชี่ยได้แล้ว
เฮ้ย ได้ เดี๋ยว
แกก็กดดิ เออ เฮ้ย ได้ไข่ lucky block ด้วย มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยอู้ เจ๋งอ่ะ
มันวางตามป่า jungle ไว้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางของพวกเราเองนะ กดกดไออ่าเปิดไออันที่อยู่ภายใน lucky block ก่อน โอเค
เปิดตั้งแต่ที่ผมวางติดตามป่า jungle ทั่ว
เฮ้ยมันต้องแต่มันต้องไอเนี่ย วุ้ย ของดี เปิดในอันแรกก็ดีแล้ว
โอเค เรายังได้อุปกรณ์เลย อุปกรณ์การสร้าง
แต่เพชรไม่สำคัญค่ะ เราจะมาไอ้นี่กันนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาต่อสู้กันโอ้ยช่วยด้วย
กระดูกดำใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องห่วงนะข้ามาข้าจะมาช่วยแล้วนะข้ามาเขากับ
เย้ แต่ไม่ต้องแล้ว
โอเค โอเค
ช้าชิบเป่งเลย
เราไปเปิด lucky block ไกล ถ้าเป็นแบบว่า lucky block ปะทะกับมอน ถ้ามี monster เป็นบอสแล้วก็น่าจะปะทะอย่างหนุกหนาน
อุ้ยได้ของดีอีกแล้ว ได้แต่เพชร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 แต่เพชรไม่สำคัญต้องอาวุธต่างหากที่สำคัญ
ใช่ไง
เพราะพวกเราจะมาต่อสู้กันหลังจากที่เปิดเสร็จแล้วว้ายไอตัวนี้อีกแล้วไม่ช่วยแล้ว
ถ้าเป็นแบบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแต่แต่เราอยู่ไกลไม่ใช่เหรอ
อะ ได้แล้วกู อันไหนวะ อันนี้วะ อันนี้แหละ เกมยังไม่ตายนะอยู่แถวๆเนี้ย เดี๋ยวเราจะเก็บเพชรของเราไว้ก่อนนะ
เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยไอโซเดมาคงไอโซเดมา
ของที่เซิร์ฟนี้นะก็จะของจะไม่ตกเลยนะคะ เออไอกล่องสิบห้ากล่องนี้น่าจะเป็นของดีละมั้งเนาะ แต่เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกัน
ไอถ้าสมมติว่าถ้าเราลง add-on เกี่ยวกับไฮ
เดี๋ยวเราขอ โอ้ไม่ต้องละ
ถ้าถ้าเป็นลงเกี่ยวกับของไฮด้าบอยขึ้นมา
เสียงแก๊ส
สงสัย
เราเปิดได้ <laughs> น่ากลัวชิบเป่งเลย
เนี่ยมันวางตาม
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะว่ะ
อ๋อของ
เฮ้ยเราก็ได้ ดูกัน Oh my gosh เราจะลองเราจะเก็บเอาไว้ต่อสู้นะคะ
คือที่ช่องเก็บของเราเต็มแล้ว
เอ้าทำไมแกไม่ได้เป็นแบบนี้หรอ
ฮะอันนี้เราเพิ่งใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่มาและเรา
แกก็ทำกล่องดิ
ไม่ได้แน่นี้หรอก
อุ้ยเราได้ชุดเกราะอีกแล้วค่ะ เจ๋งมากอ่ะ
ไหนไหน โอ้โห
วิ
ก็อดอาย
เจ๋งอะโอ้เจ๋งมากอะ
มีใครเอาไหม
โชคดีมากเลยอะเราอะ เราโชคดีมาก
เราเปิด lucky block ไปทั่วโลก
ได้อะไร
แอปเปิลโอ้โหเราเราโชคดีเรายังได้แอปเปิลทอง
ได้เลเวล
enchant
อืม
เรามาหยุด
โอ้ยเกตเหรอเกต
สงสัยแกมันจะ
เอามันตบครั้งเดียวหายไปเลยวะ
เออหมดพอดีเลย
หมดเลย
ขวานไงหักไปแล้วด้วย
อะไรอะธนูเจ๋งเจ๋งเจ๋งอยู่
โอเคน่าจะเอาไปยิงใส่แก๊สด้วยนะ
ไม่เราจะมายิงใส่แกนี่แหละไม่ต้องใส่แกละ เดี๋ยวเปิดนานๆที X X บอกนะถ้า X เบื่อกับการอยู่ป่าแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเปิดของในตัวเราเองโอเคมันมีไข่อยู่ในตัวสิบห้าฟองว้าวดีมากเลยอ่ะ เราจะทิ้งของนะ X ไม่ทิ้งของ X ตัวของเยอะไม่ใช่หรอ
เออนั่นสิ
เออโง่ตรงนาน
แต่เราเรามัวแต่เก็บของ redstone ไปทำเอาไปทำแพะอะไรวะ มันไม่เข้าใจแล้วเก็บของไปทำแพะอะไรไอ้ redstone
เฮ้ยมันหนีว่ะแกมันหนีมาแกเอ้า
มีขั้วโลกใช่ไหม
แกเราตบมันไม่ได้ช่างมันเถอะ ว้า ดูดวิญญาณเราไปหมดแล้ว
ไอ้ การเด้นเหรอ
อุ้ยของเราตกไม่ตกตกใจหมดเลย
มัน มันสามารถมันทำแบบนั้นได้แล้วไม่ใช่เหรอ มัน
ไม่มันสามารถดูดวิญญาณเราไปได้
มัน บ่าวไหมเธอมันมันปรับของของไม่ตกได้แล้วด้วย
ก็ใช่ไงตอนนี้มันไม่มันไม่ได้ตกไม่ใช่เหรอ ของเราไม่เราตกใจเมื่อกี้ไง เฮ้ยแกเครื่องเราอ๋อได้ ได้เลยเลยแก
โอ้ไหนทิ้งในน้ำเลยแล้วกัน
เฮ้ยทำไมเรากดไม่ได้วะ
โอเคเราทิ้งมากทิ้งมากเลยอ่ะ
อุ้ยดีดีดีว่ะดีอยู่ เอาไว้หลบแอดเราเอาไว้หลบเอ็กไงเวลาเอ็กจะตีเราอะ
อันไหน
ไอ้นี่ไง Ender Pearl อุ้ยแอปเปิ้ล
อ๋อเราเราเพิ่งเจอแต่เราคงเก็บไม่ได้เพราะเราโมแต่ของเต็ม